วันนี้เรามาทำเมนูแกงเลียงกันนะคะ เป็นเมนูสมุนไพรล้วนๆนะ อ่า ไม่มีไขมันเลยนะคะ อ่า เราไม่ใส่กะทินะเมนูนี้ อ่า เพราะว่าแกงเลียงเราจะใส่กะทิก็ได้นะ ไม่ใส่ก็ได้ อ่า วันนี้เราจะทำสมุนไพรล้วนๆผักรวมเลยนะคะ อ่า เรามีส่วนประกอบอะไรบ้าง ไปดูกันเลยนะคะ แกงเลียงนี้เขาจะทำสำหรับเวลา เป็นสมุนไพรล้วนๆและรสจืดนะคะ อ่า เขาจะทำให้เวลา เวลาคุณแม่คลอดลูกใหม่ทานนะ จะเรียกน้ำนมได้ดีมากๆเลยนะคะ อุดมด้วยสมุนไพรและผักรวมต่างๆนะคะ อ่า มาลองชิมนะ มันอร่อยมากๆเลยนะคะ อ่า เราไปดูวิกรรมวิธีกันเลย เราไปดูส่วนประกอบกันนะคะ เรามีส่วนผสมเครื่องแกงนะคะ มีกะปิดีหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อ่า พริกไทยเม็ดสองช้อนชานะ พริกไทยเม็ดสองช้อนชานะ พริกไทยเม็ดจะอร่อยดีมากเลยนะคะ ถ้าไม่มีจำเป็นก็ต้องใช้พริกไทยป่นไปนะคะ หอมแดงเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะคะ กุ้งแห้งป่นครึ่งถ้วยนะ เกลือเศษหนึ่งส่วนสองช้อนชานะคะ เกลือ อ่า พริกชี้ฟ้านี่เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ บางคนชอบเผ็ดก็ใส่สองเม็ดสามเม็ด หรือเม็ดเดียวก็ได้นะ บางคนไม่ชอบเผ็ดนะคะ อ่า อย่างคุณแม่คลอดลูกใหม่ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ อ่า นี่นะคะคือส่วนเครื่องแกงนะคะ นี่คือแกงเลียงนะ จะอุดมไปด้วยสมุนไพรนะคะ จะเมนูนี้จะทำสำหรับคุณแม่คลอดลูกใหม่ หรือคนฟื้นไข้ หรือเป็นไข้ หรือเป็นหวัด เป็นอะไรก็ได้ ทานเมนูดี เมนูนี้ดีที่สุดเลยนะคะ อ่า แล้วมาส่วนผสมอื่นกันนะคะ ส่วนผสมของตัวผักนะ มีเนื้อหมูนะคะ สองร้อยกรัม อ่า เราจะใส่เนื้อหมูหรือเนื้อไก่ก็ได้แล้วแต่เรานะคะ น้ำซุปสี่ถ้วยตวงนะคะ น้ำซุปนี้ก็ทำมาจากน้ำต้มกระดูกหมูหรือน้ำต้มกระดูกไก่ และ อ่า สามเกลือนะคะ รากผักชีพริกไทยกระเทียมนะ อ่า เรากรองมาให้เรียบร้อยนะคะ อ่า ตำลึงหนึ่งกำมือนะคะ ในส่วนนี้ตำลึงหนึ่งกำมือนะคะ น้ำซุปนะสี่ถ้วยนะ น้ำซุปสี่ถ้วยนะคะ ถั่วฝักยาวหั่นท่อนครึ่งถ้วยนะ อ่า ถั่วพูครึ่งถ้วยนะ อ่า ฟักทองหนึ่งถ้วย ใส่ฟักทองเยอะๆอร่อยค่ะซุปเนี้ย ฟักทองหนึ่งถ้วยนะคะ ใบหม่อนนี่เคล็ดลับของน้ำซุปให้อร่อยนะ ใส่ใบหม่อนนะ ครึ่งถ้วย จะทำให้น้ำซุปอ่าอร่อยนะคะ นี่คือเคล็ดลับเลย แทนผงชูรสเลยนะคะ น้ำปลาดีหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้ช่วยชูรสนะ กระชายหั่นฝอยหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้ช่วยดับคาวอะไรทั้งหลายใบแมงลักหนึ่งกำมือนะคะ อ่า นี่คือส่วนผสม และอันดับแรกเลย เราเอาน้ำซุปเนี้ยตั้งไฟนะคะ ช่วงเราทำน้ำซุปตั้งไฟ และเราตำเครื่องแกงเลยนะคะ อ่า เรามาตำเครื่องแกงกันค่ะ อันดับแรกเราใส่พริกไทยลงไปตำให้ละเอียดก่อนเลยนะคะ เอาก่อนเพื่อนเลย เพราะแกงเลียงแล้วเราต้องทำเครื่องแกงเองนะ ไม่มีใครทำขายนะคะ อ่า แล้วสูตรก็ไม่ยาก แล้วเราเอากุ้งแห้งตามเลยนะคะ กุ้งแห้งนี่เราล้างน้ำมาสะอาดเรียบร้อยแช่น้ำมาแล้วนะคะ เราจะได้ตำง่ายเคล็ดลับนะ เคล็ดลับนะคะ เราซื้อกุ้งเนื้อติดครัวไว้เลยนะคะ เพราะว่าทำอาหารไทยเนี่ยหลายเมนูต้องใส่กุ้งแห้งถึงจะอร่อยนะคะ ใส่กุ้งแห้งแล้วจะอร่อย เช่นน้ำพริกเนี่ย กุ้งแห้งตัวหลักสำคัญเลย ทำให้น้ำพริกฟูอร่อย ตำกุ้งแห้งละเอียดแล้ว หอมแดงเลยค่ะ เกลือเล็กน้อยที่เราเตรียมไว้ เกลือนี่คือเคล็ดลับในการตำน้ำพริกที่จะทำให้อร่อยนะคะ อ่ากะปิ พริก อ่า ชอบเผ็ดก็เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่ ปานจะใส่เม็ดเดียว เม็ดหรือสองเม็ดสามเม็ดแล้วแต่คนชอบนะ เราตำส่วนนี้ให้ละเอียดนะคะ แล้วเราไปละลายในน้ำแกงกัน น้ำซุปของเราตั้งรอแล้วนะคะ เพื่อความรวดเร็วในการทำอาหารนะ จะได้ไม่ช้า น้ำซุปของเราตั้งรอให้ร้อนแล้วนะคะ นี่นะคะ การทำอาหารไทยเราต้องมีครกกับสาก เสน่ห์อย่างหนึ่งของครัวไทยเรานะคะ อ่า แล้วเราตักไปใส่น้ำร้อนกันเลยนะคะ เราตำเครื่องแกงประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ให้ได้ความละเอียดประมาณนี้นะคะ เนี่ยเคล็ดลับที่จะทำให้อ่าน้ำซุปของเราอร่อย น้ำซุปแกงเลียงอร่อยนะคะ อ่า เราไปใส่หม้อแกงกันเลย อันดับแรกเราใส่น้ำพริกเลยนะคะ น้ำพริกที่เราตำนะคะ อ่า น้ำพริกที่เราตำ แล้วคนให้ละลายนะคะ รอให้เดือดเราใส่หมูตามเลยนะคะ ช่วงนี้เราใส่เนื้อหมูนะคะ พอเดือดแล้วเราใส่เนื้อหมูลงไปและใบหม่อนลงไปเลยนะคะ น้ำของใบหม่อนออกมานี่จะแทนผงชูรสเลยนะคะ อ่า ใครไม่เคยทำลองดูนะคะ ต้มจืดทั้งหลายใส่ใบหม่อนนะคะ สองใบหรือสามใบในหนึ่งหม้อนะ เทคนิคทำให้น้ำซุปอร่อยมากๆเลยนะคะ โดยไม่ต้อง พึ่งผงชูรสนะ อ่า แล้วเราตามด้วยฟักทองนะคะ เราตามด้วยฟักทอง อ่า แล้วเราตามด้วยฟักทองนะคะ อ่า จะดูเลยช่วงเนี้ยหอมมากๆเลยนะคะ หอม อยาก อ่า ซดน้ำแกงจังเลยนะคะ นี่คือเมนูสมุนไพรที่เราต้องซดน้ำเลยนะคะ อ่า ที่เราใส่ฟักทองก่อนเพราะอะไร ฟักทองสุกยาก รอให้ฟักทองสุก นะคะ แล้วเราถึงจะตามด้วยผักอื่นๆ เพราะผักอื่นๆเราทานดิบได้ อย่างเช่นถั่วพูถั่วฝักยาว อ่า ตำลึงอย่างนี้นะคะ พอใส่ปั๊บยกขึ้นเสิร์ฟเลยนะคะ ตั้งไฟเสิร์ฟเลย เมนูนี้ทานร้อนๆอร่อยมากนะคะ อ่า เรามารอฟักทองสุกกัน อ่า จากฟักทองสุกแล้วเราตามด้วยผักอื่นๆเลยนะคะ อ่า แล้วเราพอ สุกเรียบร้อยหมดแล้ว เราไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ ตักเสิร์ฟกันเลย หอมมากๆเลยนะคะ เมนูสมุนไพรล้วนๆเลยนะ อ่า เราไปตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ อ่า พอเราตักมาแล้วนะคะ หอมมากๆเลยนะ น้ำซุปเรา นี่คือแกงสมุนไพรล้วนๆเลยสำหรับนะแม่ลูกอ่อนนะคะ หรือ อ่า เราต้องการทานร้อนๆกับข้าวสวย หรือคนฟื้นไข้หรืออะไรได้หมดเลย คือสมุนไพรล้วนๆที่เราต้องทำเองนะ ที่เราทำเองอร่อยมากๆเลยนะคะ นี่คือน้ำซุปนะ อ่า มาจะชิมให้ดู หวานผักเราไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยนะคะ ผักจะหวานออกมาเองโดยธรรมชาติค่ะ พี่ปานขอตัวไปทานนะ อ่า เจอกันคลิปหน้านะคะ พี่ปานมีคลิปที่ดีมีสาระประโยชน์ออกมาทุกวันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ